ข้าวที่ท้องทุ่งนานี้ หาชมได้ที่นี่เลยนะคะ ช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กพามาชม ทุ่งนานาหว่านที่ ได้หว่านมาจากคลิปที่ผ่านมาพาทุกท่านมาชมข้าวนาหว่านที่มีลักษณะการงอก ตอนนี้ข้าวเริ่มโตขึ้นมา เขียวๆเลยนะคะ ข้าวนาหว่านที่พาทุกท่านมาชมนี้เป็นข้าวหอมมะลิ ที่หว่านเริ่มจะมีการ เจริญเติบโตขึ้นมา ต้นเขียวๆเลยนะคะ ข้าวนาหว่านบริเวณตรงนี้ก็ติดกับบ้านสวนโคกหนองนา นี่ก็คือบริเวณที่ปลูกข้าว ช่วงฤดูการทำนาช่วงนี้ ฝนตกลงมา ข้าว พอมีน้ำให้แช่นะคะ กับบรรยากาศยามเย็น ในวันศุกร์ ที่ ยี่สิบหก เดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด บรรยากาศลมเย็นๆพัด โชยมาท่ามกลางกับ บรรยากาศเขต อีสานจังหวัดสุรินทร์นะคะ หลังจากที่ฝนตกลงไปเมื่อ ช่วงบ่ายโมง ความโชคดีของ การเป็นอยู่การอาศัยอยู่ใน บ้านนอกก็ ดีตรงนี้นะคะ รับกับบรรยากาศท้องทุ่งนา ธรรมชาติอากาศที่บริสุทธิ์เลยนะคะ บรรยากาศแบบนี้ มีที่เดียวเลยค่ะ เขต อีสานบ้านนอกของเราเองนะคะ ติ๊กพาเดินมาชม ข้าวเริ่มโตขึ้นมาแล้ว ในเขตพื้นที่ทุ่งนา แต่ละ พื้นที่ก็สภาพดินก็จะต่างกันนะคะ บางพื้นที่ ก็หว่านข้าวลงไป ข้าวก็จะมีการงอกที่ เต็มที่ แต่บางพื้นที่ ค่าของสภาพของดินทำให้ ข้าวไม่งอกก็มีนะคะ แต่ส่วนใหญ่บริเวณที่ หว่านลง นี้ก็ งอกดีเลยนะคะสำหรับข้าวที่นี่ พาทุกท่านเดินมาชม บรรยากาศธรรมชาติที่ท้องทุ่งนา ข้าวที่พาทุกท่านมาชมอยู่นี้เป็นข้าวที่ยัง ไม่ลงปุ๋ยนะคะ ข้าวยังไม่หว่านปุ๋ยแต่ดู ข้าวแล้วมีลักษณะที่เขียว ข้าวจะสวยไวเลยนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นบ้านสวนโคกหนองนา พาทุกท่านมาเดินเล่นชมวิวทิวทัศน์ กับบรรยากาศบ้านนอกนะคะ กับอากาศเย็นๆหลังจากท่ามกลางที่ฝนตกลงมาแล้ว บรรยากาศธรรมชาติที่ท้องทุ่งนา บรรยากาศบ้านนอกนะคะ ชมวิวทิวทัศน์ท่ามกลางท้องทุ่งนา ข้าวเริ่มโตขึ้นมาแล้ว ท่ามกลาง บรรยากาศลมเย็นๆนะคะ ข้าวที่พาทุกท่านมาชมนี้ยังไม่ได้ลงปุ๋ยหว่านนะคะ แต่ดูจากลักษณะต้นข้าวแล้ว เขาจะมีลักษณะที่เขียวมากเลยนะคะ ในท้องทุ่งนานี้ก็พอมีน้ำอยู่บ้างนะคะ พอที่จะให้ข้าว เจริญเติบโตได้ ฝนตกเมื่อช่วงบ่ายโมงนี้นะคะ ก็ทำให้ สดชื่นเลยนะคะ กับบรรยากาศที่นี่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านสวนโคกหนองนานะคะ ที่เป็นหลังคาสีแดงๆฝั่งนู้น ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ